องค์ที่หนึ่งมาบาเบอร์ พระเจ้าบาเบอร์ องค์ที่สองอุมายูน อุมายูนเนี่ยในช่วง พระเจ้าอุมายูนเนี่ยมันเกิดแย่งชิงอำนาจกันในราชวงศ์โมกุลอยู่ที่ เดลีนะ
เดลีครับ
โมกุลนี่ราชวงศ์นี้ก็มาจากราชวงศ์ของมงโกลนั่นแหละเจงกิสข่านนะเชื้อสายพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็อุมายูนเนี่ยหลบมา หลบหนีภัยการเมืองมาอยู่ที่นี่ตั้งสิบสี่ปี มาอยู่แถวนี้แหละ พอพระเจ้าอักบาลูกชายของพระเจ้าบาเบอร์ขึ้นครองราชย์ทีเนี้ยก็มาคำนึงก็ได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็มารับพ่อกลับ
อืม
แล้วก็ระลึกว่าโอ้ตรงนี้พ่อเราเกิดมาอยู่นะ ก็เลยมาสร้างตรงนี้ไว้ข้างบน
เราเรียก
สร้างทับไว้เลย
อืม
ก็ไม่มีอะไรมีปุ่มสี่ห้าปุ่มอยู่ข้างบน อยู่ข้างในนะ
ปุ่มนั้นทำเป็นไปทำอะไรฮะ
เขาเป็นสัญลักษณ์อะไรของเขาไม่รู้นะตรงนี้
โมกุลฮะราชวงศ์โมกุลนะครับ
อ่า ใช่ ทางขึ้นมันไปขึ้นทางนู้นใช่ไปขึ้น เด็กคนเดียว
อืม
แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงโน้นด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นของญี่ปุ่น
พอญี่ปุ่นมาทำนะฮะ
เดียว แล้วก็ขุดค้นได้เพียงแค่นี้ ก็ ไม่มีอย่าง
ผมพยายามแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนใหญ่ก็
กับชาวคณะที่เรามาด้วยกันนะครับ
จำได้จำไม่ได้ยอมนะ
จำได้ <laughs> แล้ว
จะเจอได้ที่ไหนที่เมืองไทย
ที่เมืองไทย <laughs> การตกแต่งที่นี่ก็สวยงามฮะมีสวนสาธารณะด้วยนะครับ
ก็
ได้ฟังคำบรรยายจากหลวงพ่อนะครับ
นี่เรียกอะไร เจ้าคันทีสุด
เจ้าคันที ที่พระเจ้าท่านมา พบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ
อ่า ห้าใช่ไหมใช่ ตอนเสด็จมาครั้งแรก
ชัชวานะรายงานจากเจ้าคันที
เจ้าคันที
อินเดียนะครับพาราณสีสวัสดีครับ
ต้องแดง